กรรมคืออะไร ความหมายของกรรมตามในพุทธปรัชญานี้คือ การกระทำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พฤติกรรม ได้แก่การกระทำต่างๆของตน ไม่ว่าการกระทำนั้นจะเป็นการกระทำดีหรือชั่ว ย่อมได้ชื่อว่า กรรมทั้งนั้น แต่การกระทำที่จะจัดเป็นกรรมโดยสมบูรณ์ จะต้องประกอบด้วยองค์สามคือ หนึ่ง มีกิเลสเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการกระทำ สอง มีเจตนาหรือความจงใจที่จะกระทำ สาม มีการกระทำหรือการเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ดังนั้นการกระทำใดๆ จะเรียกว่าเป็นกรรม จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการเหล่านี้ หากขาดข้อใดข้อหนึ่ง ก็หาเป็นกรรมไม่ การกระทำที่มีเจตนา คือมีความตั้งใจโดยสืบเนื่องเกี่ยวโยงมาจากข้อที่หนึ่ง คือกิเลสเป็นตัวชักนำก่อให้เกิดเจตนา แม้จะมีกิเลสและมีเจตนา แต่หากยังไม่มีการเคลื่อนไหวทางกาย ทางวาจา และทางใจ การกระทำนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นกรรมโดยสมบูรณ์ เมื่อองค์ประกอบทั้งสามประการเกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อใดความเป็นกรรมที่สมบูรณ์ก็เกิดขึ้นทันที